รีบไปหากันเท่านั้นพอไม่ต้องถึงขั้นรักหรอกแค่มากกว่าชอบก็พอแล้ว ไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกที ไกลกันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจไม่เคยผูกมัดใจกัน คือรู้ว่าเราผูกพันมีกันก็พอ ให้เราคบกันไปก็ดูดูกันไปถึงแม้เธอจะมีใครก็ขอให้เธอมีใจตอนที่เธอ enjoy เราก็ enjoy ถึงแม้ไม่ใช่ boyfriend แต่ก็เป็นได้มากกว่า friend ไม่ต้องคิดถึงตอนจบ the end ทุกวันนี้เรามีกันถึงแม้เธอจะมีใครไม่มีการผูกมัดเพราะมีแค่ความผูกพันแค่ดูแลกันไปอ่ะเธอคิดว่ายังไงอ่ะ ไม่ต้องเจอทุกวันแค่โทรมาบางวันรีบไปหากันเท่านั้นพอไม่ต้องถึงขั้นรักหรอกแค่มากกว่าชอบก็พอแล้ว ไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกที ไปกันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจไม่เคยผูกมัดใจกันแค่รู้ว่าเราผูกพันมีกันก็พอ เอาว่าไงไม่เห็นจะต้องรู้ว่าคบกันแบบไหนไม่สำคัญ แค่ถึงวันนี้ที่เรารู้สึกดีทุกทุกวัน จะสั่งทำไมเนี่ยเธอ หน้าคุ้นชัด สวัสดีครับ นานๆทีนึงสวัสดี อ้าว เราให้ชื่อน้องนะครับ ไม่ต้องคิดถึงเยอะว่าไง
ไม่ต้องโทรหากันแค่โทรมาบางวันมีหากันเท่านั้นพอ ไม่ต้อง
ถึงขั้นรักหรอกแต่ต้องเป็นยังไง
แค่มากกว่าชอบก็พอแล้ว
สุดยอดเลยไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกที ไปกันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจไม่เคยผูกมัดใจกัน ก็รู้ว่าเราผูกพันมีกันก็พอ อีกรอบหนึ่ง ไม่ต้องคิดถึงเยอะไม่ต้องเจอทุกวัน แค่โทรมาบางวันรีบไปหากันเท่านั้นพอไม่ต้องถึงขั้นรักหรอก แค่มากกว่าชอบก็พอแล้ว ไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกที เจอกันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจไม่เคยผูกมัดใจกั ก็รู้ว่าเราผูกพันมีกันก็พอ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆ
ใช่อัลบั้ม NATTHEW The Passion นะครับคอนเซ็ปต์คือคำว่า The Passion The Passion นี่คือความลุ่มหลงความหลงไหลคลั่งไคล้อะไรเงี้ยครับซึ่งอัลบั้มนี้เนี่ยนัทก็อยากที่จะสื่อออกมา สองอย่าง
โอ้รองเท้าขาดเลยด่ะ
ใจเย็น เอาล่ะกลับมาที่คอนเซ็ปต์ของผม
กลับมาที่คอนเซ็ปต์ก่อน
ครับผมก็ คือความลุ่มหลงเนี่ยสิ่งที่ผมถ่ายทอดคือเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่นัท passion ที่นัทหลงใหลซึ่งนั่นก็คือการร้องเพลงแล้วก็การมีผลงานเหล่านี้สิ่งที่นัทชอบอะไรเงี้ยครับแล้วก็อีกมุมมองหนึ่งก็คือเราอยากให้คนที่เขาได้ฟังผลงานของเราได้ติดตามอัลบั้มของเราเนี่ยเขารู้สึกหลงใหลไปกับอัลบั้มของเราแล้วก็ตัวเราด้วยครับ
ครับผม ครับ อ๋อแล้วแฟนคลับหลงไหลไหมจ๊ะ หลงแล้วเหรอหลงเสียงแค่เนี้ย
อ๋อเป็นไงล่ะ ชอบมากเลยชอบแบบนี้เอาแบบนี้บ่อยๆ
เอาหลงไหมหลงรักนัททิวไหมครับ โอ้โห โอ้ยนะครับและในอัลบั้มชุดนี้เพลงไหนชอบที่สุดชอบเพลงไหนมากที่สุด
ครับ คงต้องบอกว่า ตอน เอาเป็นคือจริงๆแล้วพอผลงานเสร็จออกมาเนี่ยผมชอบทุกเพลงนะครับแต่เอาเป็นว่าความรู้สึกตอนที่เราอัดเสียงแล้วกันเพราะว่าความรู้สึกตอนเราอัดเสียงมันจะมีพิเศษกว่ากันนิดหน่อย
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งนั่นก็คือเพลงสะเทือนใจครับในอัลบั้ม
เพลงชื่อเพลงสะเทือนใจ
ใช่อันนี้คือพูดในแง่ของเพลงที่แต่งใหม่นะครับ
ครับ
เพลงที่แต่งใหม่แต่ว่าถ้าพูดถึงเพลงในอัลบั้มทั้งหมดจริงๆมันมี8เพลงมีเพลงเก่าที่พี่ไก่สุธีแต่งด้วยซึ่งแน่นอนเพลงถ้ารวมเพลงเก่าแล้วด้วยเนี่ยก็จะมีเพลงเมื่อฉันได้บอกรักเธอไปแล้วเนี่ยผมก็ชอบมากๆเหมือนกันใช่แต่ว่าถ้าเกิดในแง่ของเพลงใหม่ที่แต่งใหม่เนี่ยก็ตอนอัดเสียงจะชอบตอนร้องเพลงสะเทือนใจที่สุด
ครับ อ๋อ ครับ ไหนไหนไหนเราอยากฟังท่อนฮุกนิดนึง
อยากฟังไหมครับ
อยาก โอ้
เจ๋งจริงๆ
จ้างร้อยจ่ายพันนะเราจ้างร้อยนะฮะแต่เธอทำพันนะครับโอเค
มาด้วยใจ ถ้างั้นลองนิดหนึ่งท่อนฮุกนะครับ
ลองหน่อยสักนิดนึงครับผม
มันสั่นสะเทือนรุนแรงไปหมดทั้งใจ มันสั่นคลอนเกินรับไว้เมื่อเธอเลิกรา ใจแตกสลายล้มคลืนลงในพริบตา ไม่อาจหยุดยั้งคลื่นน้ำตาที่ทาโถมใจ สะเทือนใจ
ฟังแล้วสะเทือนสะเทือน
<laughs>
ฟังแล้วสะเทือนใจจริงๆนะฮะ
ครับ
โอเค
<laughs>
โอ้โหแต่จริงๆนะเดี๋ยวขอเมาส์หน่อยเถอะนะทีวันนี้นะนั่งรถตู้มา
ครับ ครับ
ขอเมาส์แฟนคลับ
ทำไม
อย่าร้อนตัวอย่าร้อนตัวนั่งรถตู้มาคันเดียวกันฮะจากเดอะมอลล์งามวงวานมาที่เซ็นทรัลบางนา
อืม อ๋อ
ขึ้นเป็นคนสุดท้ายของคัน
ครับ
นะพอขึ้นมาปุ๊บ3คนข้างหน้าครับนั่ง ก็เมาส์ไอเราก็ไม่ได้สนใจก็กลัวมาทำงานไม่ทัน
อ่า อ๋อครับ
กลัวมาทำงานไม่ทันก็โอ๊ยทำไงดีวะอะไรเขาก็พอปุ๊บเรารถออกปุ๊บ3คนหลับเนี่ย หลับแบบเข้าใจว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะมาหานัททิวถูกต้องไม่รู้เลยครับไม่รู้มารู้ตอนอีกทีหนึ่งตื่นขึ้นมาปุ๊บใกล้ถึงเซ็นทรัลบางนารถติดฮะหน้าเซ็นทรัล
ไม่รู้ตอนนั้นไม่รู้ใช่ไหมครับ อ่าฮะ
โอ๊ย คอเคล็ดน่ะ
อันนี้คือใครพูด
แฟนคลับนัททิวนั่นแหละ
อ๋อครับ
ตื่นขึ้นมาปุ๊บคอเคล็ดแล้วก็บอกแล้วก็มีการหยิบโทรศัพท์มาบีบีฮะบีบีกด
ฮะ
โอ้ยเราก็ไม่ได้เห็นว่าอะไรแต่ดูท่าทางแล้วมีการบอกว่าเนี่ยตอนนี้น่าจะรถติดอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการโทรศัพท์เข้ามาปุ๊บโอ้ยรถติดอยู่เนี่ยรถติดมากเลยก็ยังไม่รู้อีกว่ามาหานัททิวฮะแต่พอจนกระทั่งลงรถตู้
อ่า จนกระทั่ง
ลงจากรถตู้เท่านั้นแหละ B2S อยู่ชั้นไหนอ่ะ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
ใจเราเองเราคนของ B2S นะฮะเราเองอยากจะบอกอ๋ออยู่ชั้น5ครับแต่ว่า
เออ
<laughs> บอกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ขำคือหลับกันมาเลยฮะเก็บแรง
อ่า อ๋อเก็บแรงมาเชียร์ไง
เก็บเยี่ยวเก็บมาเชียร์
ใช่เพราะเดี๋ยวเวลาพอมาถึงเจอกันจริงๆเนี่ยเขาต้องใช้พลังงานครับ
ใช่
ในการกรี๊ดในการช่วยกันร้อง
ในเมื่อชาร์จแบตมาแล้วนะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับนัททิวหน่อยสิครับ
เก่งมาก
น่ะสุดยอด
และสามคนนั้นก็คือ
นี่ครับ
ไหนบ้าง
นี่
หนึ่งสอง
หนึ่ง สองสองคนไหนสองนี่ตากล้องนี่ฮะรองเท้าขาดสองอีกคนหนึ่งอยู่ไหนอ่ะอีกคนหนึ่งอยู่ไหน
สอง สามโอเคครบองค์ครับ
สามคน แม่ นะฮะโอ้พอสนุกสนานนะอย่าถือสา
โอเคโอเค อ่า
นัททิวอยากจะฝากผลงานแล้วก็ละครที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้เป็นไงบ้างครับเชิญครับ
ได้ครับผมก็ฝากผลงานอัลบั้ม NATTHEW THE PASSION แล้วกันนะครับผมก็ตอนนี้ก็คือกระแสตอบรับก็เรียกได้ว่าดีมากนะครับแต่ว่าก็คือก็ขอบคุณแล้วก็อยากให้มันดีขึ้นเรื่อยๆยังไงก็
ครับผม ครับผม
สำหรับคนที่อุดหนุนแล้วเนี่ยขอบคุณมากๆแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้อุดหนุนเนี่ยลองมาทำความรู้จักกับผมในอัลบั้มนี้ดูแล้วก็คุณอาจจะเป็นอีกหนึ่งคนก็ได้ที่หันมาเริ่มสนใจแล้วก็หลงใหลในตัวผมนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน
จะบอกว่าอะไรเหรอแค่มาเห็นนี่ก็หลงไหลแล้ว
ชอบไหมชอบไหม
ออกนอกหน้าเลย ออกนอกหน้าไปนิดนึงนะฮะโอ้ยแต่จริงๆนะฮะจะบอกว่าไงใครที่ซื้อไปแล้วหนึ่งลังก็ซื้ออีกหนึ่งลังก็ได้นะ
ใช่ครับซื้อไปแจกเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับ
ซื้อกันเป็นลังๆนะฮะตรงนี้นะฮะออกจะ work นะฮะแต่คราวนี้นะมีฝากประชาสัมพันธ์มานิดนึงนะฮะถ้าใครต้องการอัลบั้มของนัททิวนะฮะยังมีจำหน่ายอยู่ในเว็บไซต์นะครับ www.weloveshopping.com นะครับ
We Love Shopping ครับผม
แต่ถ้าไม่ทันใจก็มาที่ B2S แต่วันนี้อัลบั้มนัททิวขายดีมาก B2S เซ็นทรัลบางนาหมด
ครับ หมดแล้ว
หมดแล้วก่อนที่นัททิว้จะมาเนี้ยมีประมาณ
โอ
20 แผ่นหมดเกลี้ยงเลย
อ๋อ ดีจังเลยขอบคุณมากครับ
นะฮะแต่ก็คือว่าต้องรอความที่ว่าเป็น limited edition ด้วยนะฮะในอัลบั้มชุดนี้เดี๋ยวขอบอกก่อนว่าในอัลบั้มชุดนี้
ครับผม
The Passion เนี่ยตัวเนี้ยมีอะไรบ้างครับผม
มี photobook ที่พิเศษเลยคือ
photobook
photobook นะครับ
ไหนใครมีชูหน่อยเร็ว นี่
นี่เห็นไหม
ข้างในเนี่ยจะบอกว่าอะไรรูปของนัททิวเซ็กซี่มาก
มี โอ้เซ็กซี่มากมีอยู่แค่ชุดเดียวเองแหม
แหมแค่ชุดเดียวนั่นแหละฮะดูแล้วใจสะท้านแหม six pack six pack นะฮะแล้วก็ยังมี
ส่วนใหญ่ยืนหนาวอยู่กลางอะ
ยืนหนาว
ใช่ กลายเป็นอยู่นะมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ว่าแต่ยืนหนาวอยู่
90% เนี่ยยืนหนาว ไม่มีคนจำไอ้ที่ไปยืนร้อนอยู่ในร้านเนี่ยมีคนจำได้จังเลย
จริงเหรอ
ในรูปอะใช่
อ๋อนะฮะ
ใช่ครับจริงๆมีรูปแบบว่าดีๆเยอะมากใช่
รูปสวยๆเยอะนะฮะจะบอกให้รู้นะครับถ้ายังไงแล้วก็รีบเป็นเจ้าของอย่าไปสนใจเทปผีซีดีเถื่อนครับผมเทปผีซีดีเถื่อนจะไม่มี
ครับ ถูกครับ
photobook นะฮะแต่ของจริงมี
ถูกครับ
photobook ด้วยแล้วก็เพลงเพราะๆน้ำเสียงดีๆคุณภาพนะฮะของนัททิวนะคร
ขอบคุณคัรับ
บ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับนัททิวอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ย ในเมื่อ
เจ๋งจริง
เขาเรียกในเมื่อนะครับโอเคซีดีก็หมดละ มีใครที่
ครับ
ตอนนี้ก็คือเราชดเชยนะฮะก็คือให้เป็นโปสการ์ดของนัททิว
อ๋อ
นะฮะ
ดีครับดีครับ
มีเพื่อที่จะได้รับลายเซ็นจากนัททิวนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวให้นัททิวพักแป๊บหนึ่ง
ได้ครับแล้วเดี๋ยวเราจะมานั่งแจกลายเซ็นกัน
มาแจกลายเซ็นกันนะครับเดี๋ยวขอเซตพื้นที่เล็กน้อยนะครับแฟนคลับก็เตรียมตัวนะฮะเตรียมตัวเตรียมใจต่อคิวไว้นะครับเดี๋ยวให้นัททิวพักสักครู่ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับนัททิวอีกครั้งหนึ่งครับผมั
ได้ครับ ขอบคุณคร บ
โอเคเชิญเลยครับโอเคต่อไปก็จะเป็นน้องคิวนะฮะ